ครับทุกท่านนะครับ ผมโกโก้พ่อมดน้อยนะครับ มาพยากรณ์ครึ่งเดือนหลังของสี่ราศีนี้ ไม่ว่าท่านจะเกิดเดือนมกราเดือนกุมภาเดือนมีนา หรือเดือนเมษาหรือราศีมังกร ราศีกุม ราศีมีน ราศีเมษลัคนามังกร ลัคนากุม ลัคนามีน หรือลัคนาเมษก็สามารถรับชมรับฟังคำพยากรณ์นี้ได้ ผมจะมาอธิษฐานครึ่งเดือนหลังสิงหาคม 2568 นี้ไพ่ประจำดวงชะตาของท่านแต่ละราศีจะมีไพ่อะไรบ้างดวงท่านจะเป็นอย่างไร เริ่มต้นตั้งแต่มกราก่อนนะครับ ราศีมังกร ราศีกุม ราศีละ3ใบนะครับ ราศีมีน และก็ราศีเมษจะเดือนเมษา ลัคนาเมษหรือราศีเมษก็รับชมรับฟังคำพยากรณ์นี้ได้นะครับท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังครั้งแรกนะครับด้วยความยินดีกับผมโกโก้พ่อมดน้อย ห่างหายไปนานเลยนะครับ ไปทำภารกิจ นิดนึงนะครับไพ่ใบที่2กุม มีน เมษนอกจากดวงดาวแต่ละดวงดาวโยกย้ายในแต่ละวันแต่ละรอบลัคนาโหราศาสตร์ไทย นี่คือคำพยากรณ์จากไพ่พยากรณ์กับผมโกโก้พ่อมดน้อย จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างเอ่ยในครึ่งเดือนหลังสิงหาคมนี้นะครับใบที่3มีน เมษ อ่ะมาดูกันดูนะครับว่าราศีมังกรจะเกิดเดือนมกราคม เดือนมกราราศีมังกรหรือลัคนามังกรครึ่งเดือนหลังนี้ ท่านจะได้อะไรจากไพ่พยากรณ์ไพ่ประจำตัวของท่านได้แก่1เหรียญทองชาวมังกรลัคนามังกรหรือเกิดเดือนมกราคมท่านจะได้หยิบจับเงินก้อนใหญ่จะมีเงินสดเข้ามาในดวงชะตาท่าน ฮะเงินสดเข้ามาในดวงชะตาท่านเงินก้อนใหญ่ที่ท่านรอคอยหรือไม่รอคอยท่านก็จะได้เงินสดเงินก้อนใหญ่นะครับ ได้มาจากไหนการติดต่อไว้ก่อนหน้านั้นก็ได้การติดต่อการนำมาให้ลูกค้าเก่าๆคนเก่าๆที่ค้างชำระท่านนะครับจะได้เงินก้อนใหญ่เงินสดก้อนใหญ่ครึ่งเดือนหลังนี้ทำอะไรก็เป็นเงินนี่คือ1เหรียญทองแล้วก็3เหรียญทองเกี่ยวข้องกับการเงินทั้งนั้นเลยนะครับชาวราศีมังกรแต่5เหรียญต้องใช้จ่ายออกไปบ้างนะครับบางท่านแก้เคล็ดว่าจะได้เงินก้อนใหญ่ก็เอาเงินไป จ่ายค่าโทรศัพท์ค่านั่นค่านี่ใช้จ่ายออกไปให้คุณพ่อคุณแม่ทำบุญออกไปทำบุญกับพระอาหารที่บ้านก็ได้ถ้าบางท่านที่ยังคุณพ่อแม่อยู่ก็ซื้อของให้เอาเงินให้ ท่านจะมีมากกว่าน้อยกว่าไม่เกี่ยวนะครับแต่เป็นการสละให้เป็นการเอาให้การเกื้อหนุนกันเป็นเรื่องดีนะครับชาวราศีมังกรเดือนมกราคมหรือลัคนามังกรไพ่ประจำดวงชะตาท่านครึ่งเดือนหลังสิงหานี้เกี่ยวข้องกับเงินเงินทองทองเงินก้อนใหญ่นะครับส่วนท่านที่เกิดราศีกุมเดือนกุมภาหรือลัคนากุม เดือนสิงหาครึ่งเดือนหลังนี้ชาวกุมภ์ กุมขมับรอละ ปัญหาเก่าๆการสะสางนะครับ อุปสรรคคนในครอบครัว เป็นการนำเรียกว่าทำภารกิจขึ้นฝั่งให้ได้ ในครึ่งเดือนหลังสิงหาคมนี้หลายๆท่านอาจจะพยุงตัวเองหรือกำลังจะจัดการสะสางหลายสิ่งหลายอย่างที่มันติดๆขัดๆ บางปัญหาที่แก้ไม่ได้คายไม่ออกกลืนไม่เข้าคายไม่ออกในครึ่งเดือนหลังนี้ชาวราศีกุม เดือนกุมภาหรือลัคนากุม จะสามารถจัดการปัญหาที่ค้างคามานาน ปัญหาที่ค้างคามานานจะถูกคลี่คลายสะสาง ติดขัดเรื่องเงินก็จะมีเงินเข้ามาใช้จ่ายนะจะบอกให้นะครับ6เหรียญนะครับ6เหรียญก็คือแม้ทางบางคนมืดแปดด้านในแปดดาบมืดแปดด้านมองไม่เห็นเลยว่าคำตอบการเงินอยู่ไหน แต่สุดท้ายก็มีค่าใช้จ่ายมีเงินเข้ามาได้ใช้จ่ายแน่นอน หายห่วงเลยนะครับ ต่อไปท่านที่เกิดเดือนมีนาราศีมีนหรือลัคนามีนไพ่ประจำดวงชะตาของท่านกับผมโกโก้พ่อมดน้อย อะไรจะเกิดขึ้นในดวงชะตาท่าน เดินทางบ่อยนะครับ ครึ่งเดือนหลังสิงหาคมนี้การติดต่อไพ่อัศวินขี่ม้าถือเหรียญการติดต่อทิศทางไกลการติดต่อการเงินทางไกลหรือการได้เดินทางหรือรู้สึกว่ากระฉับกระเฉงมากขึ้นคล่องตัวมากขึ้นด้านการเงินก็ได้ ชาวราศีมีนลัคนามีนหรือท่านที่เกิดเดือนมีนา โชคมาเรื่อยๆนะครับ เด็กถือถ้วยนะ อุปมาเปรียบเหมือนสิ่งต่างๆ ปัญหาที่เป็นอยู่เหลือแค่เล็กๆน้อยๆก็ได้ การเงินจะเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ มาเล็กๆน้อยๆแต่มาเรื่อยๆมันก็จะเยอะเองนะครับ ความสุขความสมหวังแม้กระทั่งบางท่านรอคอยความสุขความสมหวังจากคนรักคนใกล้ตัว สิ่งที่รอคอยอาจจะเป็นทั้งความรักอาจจะทั้งเป็นสิ่งได้ของสิ่งถูกอกถูกใจจากที่ทางไกลหรือการติดต่อที่ทางไกลเข้ามา การเดินทางการยกย้ายการเปลี่ยนแปลงการขยับขยายบางสิ่งบางอย่าง ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีมากๆนะครับ รอคอยว่าจะมาหรือไม่มามาแน่นอนครึ่งเดือนหลังนี้ชาวราศีมีนลัคนามีนหรือท่านที่เกิดเดือนมีนาคม ส่วนราศีเมษเดือนเมษาหรือลัคนาเมษนะครับ ครึ่งเดือนหลังนี้สิงหาคม9ถ้วยนะครับเกือบเต็ม10สิ่งที่รอคอยเกือบเต็ม10แล้ว 90% เหลืออีกแต้มหนึ่งเหลืออีกนิดนึงได้รับผลสำเร็จถามว่าจะได้ไหมได้แน่นอนเหมือนราคาเหมือนอยากซื้ออยากขายอะไรก็ตามแต่ 90% มีความสำเร็จแล้วนะครับโชคลาภ หรือแม้กระทั่งบางท่านเป็นนักลงทุนนักเสี่ยงโชคนะ บวก1ลบ1ด้วยละกันเลขท้ายนะ อยู่ที่ตัวท่านเลยลุยเต็มที่มัน 90% แล้วมัน9ถ้วยแล้วลุยเต็มที่แล้วท่านจะสำเร็จแน่นอน มุ่งมั่นตั้งใจตั้งใจสัจจะบารมีทำอะไรก็มุ่งมั่นตั้งใจ อยากจัดการอะไรแม้ทั้งถ้ามุมกลับในราชาถือดาบบางท่านเป็นถ้อยเป็นความขึ้นโรงขึ้นศาลชนะแน่นอนหายห่วงแน่นอน ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วในมุมอีกมุมหนึ่งนะครับ อีกมุมหนึ่งนะท่านใดที่จะเหมือนถ้ามีเกณฑ์การสอบราชการงานเมืองการติดต่อหรือการแก้ไขปัญหาสะสางบางอย่างที่ต้องชัดเจน อาจจะต้องใช้ความเด็ดเดี่ยว พอสมควร คร่าวๆนะครับไพ่พยากรณ์ครึ่งเดือนหลังนี้ของสี่ราศีมังกรกุมภา ราศีมังกรราศีกุมราศีมีนราศีเมษสี่ราศีนี้ท่านใดเข้ามารับชมรับฟังครั้งแรกนะครับผมโกโก้พ่อมดน้อยมีทั้งคลิปคำพยากรณ์เล่าเรื่องธรรมะคุยกันอะไรต่างๆฝากกดติดตามดูในช่องได้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆสวัสดีครับ